ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้จับตาสภาพอากาศในช่วงของเดือนสิงหาคมอยู่ในช่วงครึ่งหลังของฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับและก็อยู่ในช่วงของฤดูพายุในบริเวณของมหาสมุทรแปซิฟิกและบริเวณของทะเลจีนใต้ครับหลายประเทศจับตาการก่อตัวของพายุที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับล่าสุดพายุลูกที่สี่ที่มีชื่อไทยว่าพายุนิดานะครับก่อตัวในบริเวณของทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ครับก่อนที่จะเคลื่อนตัวทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเคลื่อนผ่านบริเวณของเหนือเกาะลูซอนครับทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและลมกระโชกแรงในบริเวณของพื้นที่ทางตอนเหนือจังหวัดคากายันในฟิลิปปินส์นะครับล่าสุดพายุลูกนี้ได้เคลื่อนตัวสู่ทะเลจีนใต้นะครับอยู่ห่างจากเกาะฮ่องกง สามร้อย กิโลเมตรนะครับทิศทางของมันนะครับเคลื่อนตัวทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับอย่างช้าๆเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลม ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับมีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทิศทางของมันนับจากนี้ครับอุตุนิยมวิทยาหลายสำนักนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะไปบริเวณของพื้นที่ฮ่องกงนะครับส่วนอีกหลายสำนักก็คาดการณ์นะครับว่าน่าจะขึ้นไปบริเวณของเกาะไหหลำครับคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับ สำหรับพายุลูกนี้นะครับในขณะที่พัฒนาตัวเป็นถึงระดับไต้ฝุ่นนะครับในขณะที่อยู่บริเวณของเหนือเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์นะครับก็ทำให้เกิดน้ำท่วมและเกิดฝนตกหนักนะครับส่วนในพื้นที่ฮ่องกงเองจะได้รับผลกระทบตั้งแต่คืนวันนี้นะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์กันนะครับว่าพายุลูกนี้จะแตะชายฝั่งในช่วงของ สิบเก้านาฬิกาคืนนี้รัศมีของมันก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักครับณเวลานี้เองทางการของไต้หวันครับประกาศยกเลิกเที่ยวบินมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เที่ยวบินครับรวมถึงสั่งปิดโรงเรียนครับในขณะที่พื้นที่ทางจีนเองที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ณเวลานี้ก็จับตากับพายุลูกนี้ครับ นับจากนี้ครับยังคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดครับเพราะว่าพายุลูกนี้นะครับล่าสุดนั้นได้พัฒนาตัวเป็นไต้ฝุ่นระดับสองแล้วนะครับที่มีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวอย่างช้าๆด้วยความเร็ว ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทิศทางของมันนะครับในช่วงของ ยี่สิบสี่ นาฬิกาคืนวันนี้ครับรัศมีของพายุนั้นก็จะกินพื้นที่บริเวณของเกาะฮ่องกงและพื้นที่บริเวณใกล้เคียงด้วยนะครับสำหรับคนที่จะเดินทางไปพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงมาเก๊าเวียดนามรวมถึงบริเวณของพื้นที่ประเทศจีนก็ต้องเฝ้าระวังในช่วงของ หนึ่งถึงสี่ สิงหาคมนี้นะครับเพราะว่าจะทำให้เกิดฝนตกหนักรวมถึงลมกระโชกแรงครับนอกจากนี้ครับหลังจากที่มันกินพื้นที่บริเวณของฮ่องกงแล้วนะครับวันที่สองครับก็จะเคลื่อนไปบริเวณของมณฑลกวางตุ้งนะครับและก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักครับก่อนที่จะสลายตัวในมณฑลกวางสีจ้วงนะครับกินพื้นที่บริเวณของเวียดนามทางด้านตอนล่างครับเพราะฉะนั้นคงต้องเฝ้าระวังและจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาของไต้หวันคาดการไว้นะครับว่าในปีนี้ครับในช่วงของเดือนสิงหาคมมีโอกาสที่จะเจอพายุด้วยกัน สี่ ลูกครับในขณะที่ปีที่ผ่านมานะครับฤดูพายุนั้นมีพายุก่อตัวในบริเวณของมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้มากกว่า ยี่สิบห้า ลูกครับขณะที่ประเทศไทยคาดการณ์กันนะครับว่าพายุที่จะเข้าประเทศไทยในช่วงของฤดูพายุปีนี้จะมีโอกาสด้วยกัน สอง ลูกครับเพราะฉะนั้นยังคงต้องจับตากันต่อไป เหลือระยะเวลาของฤดูพายุนะครับถึง สามถึงสี่ เดือนด้วยกันครับขณะที่สภาพอากาศนั้นนะครับก็จะมีผลกระทบกับประเทศไทยครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับก็จะดึงลมทางด้านมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับให้มีกำลังแรงขึ้นครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่ต้องจับตากันนั่นก็คือบริเวณของทางด้านภาคใต้และภาคตะวันออกนะครับที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักและหนักมากในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับนี่เป็นผลกระทบทางอ้อมจากพายุไต้ฝุ่นที่ชื่อว่านิดานะครับและยังคงต้องจับตาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในบริเวณของพื้นที่ฮ่องกงรวมถึงประเทศจีนด้วยนะครับในกรุงเทพมหานครค่ำคืนวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาให้ฝนไว้ร้อยละสามสิบของพื้นที่ลดลงมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและวันพรุ่งนี้นั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับจะกลับมามีฝนมากอีกครั้งในช่วงของวันพฤหัสบดีครับทำให้ณเวลานี้นั่นเองนะครับกรุงเทพมหานครก็ยังถือได้ว่ายังมีฝนตกครับเพราะฉะนั้นในบางพื้นที่ยังคงต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับสภาพอากาศในช่วงนี้กันด้วยครับและปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่คืนวันนี้แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พิษณุโลกและจังหวัดตราดเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ลดลงแล้วนะครับภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กรุงเทพมหานครคืนนี้ยังมีฝนนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณของเพชรบุรีนะครับทะเลมีคลื่นสูงปกติหนึ่งเมตรครับปิดท้ายที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้มีฝนมากนะครับโดยเฉพาะคลื่นทะเลนั้นจะมีสูง สามถึงสี่ เมตรครับ ทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ช่วงเย็นวันนี้ครับ